นี้แฟนบอลคงจะเฝ้าหน้าจอกันเลยนะคะเพื่อส่งแรงใจไปเชียร์ทีมชาติไทยค่ะในการแข่งขันชิงชนะเลิศนัดที่สองที่ประเทศมาเลเซียนะคะเป็นศึกเพื่อที่จะชิงแชมป์ระดับอาเซียน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบสี่ ขณะนี้เต็มไปด้วยกระแสชื่นชอบนักกีฬานักเตะทีมชาติไทยนะคะคุณวิภาปิ่นแก้วไปพูดคุยกับแฟนคลับตัวจริงที่จะต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะคะที่มีข้อมูลรู้ลึกรู้จริงเจาะลึกวงในเลยเกี่ยวกับตัวนักเตะที่พวกเขาชื่นชอบค่ะ
ภาพแฟนบอลเกาะขอบสนามหลังจบเกมเพื่อให้กำลังใจนักเตะขวัญใจของพวกเขาสร้างศรัทธาฟุตบอลทีมชาติไทยกลับมาอีกครั้ง แฟนบอลเหล่านี้อยู่เบื้องหลังกระแสความนิยมฟุตบอลไทย หนึ่งในนักเตะขวัญใจของสาวๆคือชาริล ชัปปุยลูกครึ่งไทยสวิตกองกลางทีมชาติไทยที่มีหน้าตารอยยิ้มและฝีเท้าที่โดดเด่นทำให้มีแฟนคลับติดตามจำนวนมาก แฟนคลับของชัปปุยกลุ่มนี้รวมกลุ่มกันในแฟนเพจใช้ชื่อว่าชาริล ชัปปุยแฟนคลับ บางคนยอมรับว่านอกจากผลงานการเล่นยอดเยี่ยมแล้วรูปร่างหน้าตาของชัปปุยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเขาติดตามผลงานของตัวนักเตะรวมถึงหันมาเชียร์ฟุตบอลไทยตามติดเกือบทุกสนามที่ชัปปุยลงแข่ง
มียิ่งกว่าไปเฝ้าก็คือตอนนั้นที่ที่ชอบเนี่ยคือเขาอยู่อยู่ที่บุรีรัมย์ทีนี้เนี่ยก็เลยเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยไปบุรีรัมย์บ่อยๆหลังจากนั้นก็เลยชวนพ่อว่าซื้อที่ดินอยู่ที่นี่ดีกว่าไหม <laughs> แล้วก็ทำสร้างบ้านอยู่ที่นั่นนะคะเพื่อที่จะได้อยู่ไกลๆคอยดูอะไรอย่างเงี้ยได้ตลอด
อันนี้เป็นแนวคิดหรือว่าทำแล้วจริงๆ
ทำแล้วจริงๆค่ะ
แล้วแล้วแล้วเขามาอยู่ที่สุพรรณบุรีแล้วอะ <laughs> ตอนนี้หนูหนูจะยังไงต่อ
ก็อยู่สุพรรณก็ยังยังเชียร์บุรีรัมย์อยู่แต่ว่าก็ยังเชียร์ชัปปุยเป็นการส่วนตัวอย่างมาทีมชาติไทยอย่างเงี้ยก็จะติดตามเขาตลอดก็ยังไม่มีผลกระทบอะไรแต่ก็สุพรรณก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะ เปลี่ยนฐานทัพก็ได้
แบบว่าก็รอยยิ้ม รอยยิ้มนี่เขาแบบ อารมณ์ดีมากนะครับสดใส
ยิ้มละลาย
ใช่ครับ
เป็นผู้ชายที่แบบไม่ยิ้มตลอดบางทีแบบโดนคนขอถ่ายรูปอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนเดินไปเข้าเกตจะหมดแล้วชะปุยยังยืนถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่เลยอะจนแบบต้องต้องเหมือนบางทีก็แบบมีเพื่อนเขาเรียกว่าแบบเออให้ไปได้แล้วหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เคยมีโค้ชมาตามด้วยค่ะ
ฮอตมาก ค่ะ
ไม่รู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่แต่มาแกบอกผมเดินไปผมเดินไปกับเจตอนเจเล็ก
รองเท้าสตั๊ดคู่นี้พ่อของเจชนาธิปสรงกระสินธ์กองกลางทีมชาติไทยซื้อให้ลูกชายตั้งแต่อายุห้าขวบหวังให้ลูกชายตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อให้ติดทีมชาติในอนาคต
ไป เสร็จแล้วก็ไปเลี้ยวไว้ตรงที่จะไปเก็บ
พ่อของเจหรือที่หลายคนเรียกว่าเมสซี่เจ
ได้ทั้งนักเตะยอดเยี่ยม ลูกไปแข่งอะไรไปหมดไปเรียนด้วยการล่ำเนินอ่ะ
บอกว่า ลูกชายซ้อมพื้นฐานการเตะบอลจนกระทั่งอายุสิบขวบ
ใครมาฝึกมามันก็เหมือนตอนโตอ่ะตอนตอนเรียนเขาใหญ่อยู่อ่ะ
พ่อส่งเข้าโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ผลักดันจนติดทีมชาติตั้งแต่อายุสิบเก้าปี
เก่งเก่งกับเขาเก่งแล้วมันก็เขาก็
ทำให้เจกลายเป็นนักฟุตบอลอายุน้อยที่สุดในทีมชาติชุดนี้
ขับรถจากนี้ ผมก็มีบางทีเขาเบื่อเขาไม่อยากนั่นผมก็บอกว่าเจ ถ้าหนูถ้าหนูซ้อมบอลกับพ่อถ้าหนูเล่นบอลพ่อให้อภิสิทธิ์หนูเลยนะหนูไม่ต้องมาทำงานบ้านไม่ต้องมาช่วยพี่ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยกลับมาปุ๊บมีหน้าที่เดี๋ยวไปซ้อมบอลให้เห็นเพราะเพราะเราอยากให้เขา เป็นนักบอลไง เราผมตั้งใจไว้แล้วเล่นเพื่อความเป็นเลิศเล่นเพื่อติดทีมชาติคุณต้อง คุณต้องทำอะไรเหมือนเด็กจะให้เก่งก็ต้องมากกว่าคนอื่นก็คือถ้าซ้อมบอลไม่ต้องทำไม่ช่วยช่วยทำงานบ้านไม่ต้องอะไรเขาก็ชอบ แล้วบางวันเขาเบื่อเขาอะไรเงี้ยผมก็ เมื่อก่อนเล็กๆมันจะมีเกมแบบ คอมพิวเตอร์อะไรอ่ะชั่วโมงประมาณยี่สิบอ่ะผมบอกว่า เดี๋ยวถ้าซ้อมบอลกับพ่อแป๊บนะสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงอยู่หน้าบ้านอ่ะเลื้อยบอลเดาะบอลให้พ่อเห็นนะเดี๋ยวพ่อจะให้ให้เงินไปไปนั่น ครับก็เป็นการหลอกล่อเขาครับผม
นักเตะสองคนนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนักเตะทีมชาติที่ได้รับความนิยมจากแฟนๆ แต่ถ้าประเมินแล้วทีมชาติทั้งชุด ทุกคนต่างมีแฟนคลับของตัวเองอย่างเหนียวแน่น เช่นเกิกฤทธิ์ทวีการ อดิศักดิ์ไกรสอน สารัชอยู่เย็น ความชื่นชอบและแรงเชียร์ของผู้ชมเหล่านี้ ไม่เพียงแต่เป็นกำลังใจสำคัญให้กับนักเตะ แต่ทำให้บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลทุกนัด มีผู้ชมหนาแน่น คึกคัก ไม่เว้นแม้แต่การแข่งขันนอกบ้านที่กำลังจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ ที่มีรายงานว่าแฟนๆของนักเตะลงทุนเดินทางไปเชียร์พวกเขาถึงแดนของมาเลเซีย วิภาปิ่นแก้ว Thai PBS รายงาน